มาต่อกันที่ EP สอง นะคะ นุ่นยังอยู่กับที่ Sunshine Paradise Resort ค่ะทุกคน ที่นี่นะคะวันที่นุ่นมาเข้าพักอะก็คือว่าไม่ได้ออกไปทานอาหารข้างนอกเลยนะคะ สั่งอาหารในรีสอร์ททานเลยค่ะ มาถึงนะคะ ก็เจอกับวิวแบบนี้เลยค่ะ ก็เลยไม่คิดจะออกข้างนอกเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ ตรงที่รับประทานอาหารก็จะมีโซนด้านนอกที่ติดทะเลแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีโซนห้องแอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอาหารกัน จานแรกนะคะก็จะเป็นทอดมันปลากายเหนียวหนึบกำลังดีค่ะ อันนี้คือแกงส้มผักรวมกุ้งนะคะ เหมือนแกงใต้เลย แล้วก็อันนี้คือกุ้งแช่น้ำปลาค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้คือปลากระพงนึ่งมะนาวรสชาติเด็ดมากๆเลยนะคะ หน้าตาก็ดี อันนี้คือชอบมาก กินเยอะที่สุดเลยค่ะจานนี้ อันนี้คือเครื่องเคียงของเมนูอะไรไม่รู้อ่ะเขาให้มานะคะ ลืม เพราะว่ารีบกินไปหน่อยค่ะทุกคน ราคานะคะก็ประมาณนี้เลย อันนี้คือเซตแรกนะคะที่กินตอนมาถึงรีสอร์ท อันนี้จะเป็นเซตที่สองค่ะที่สั่งมากินในห้องพักตอนกลางคืนนะคะทุกคน หน้าตาก็ประมาณนี้เลยค่ะ อร่อยทุกเมนูนะคะ เรารีบถ่ายนะ เพราะว่าหิวกันนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทีละจานนะ ก็อร่อยค่ะ อร่อยทุกเมนูเลย มาดูอาหารเช้ากันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนอาหารเช้าค่ะทุกคน เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะมีแบบไข่ตุ๋น โยเกิร์ตนะคะ นม น้ำส้ม ขนมปัง ผลไม้ต่างๆ ตรงนี้จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ สามารถตักทานได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีแบบมีแบบเมนูให้เราเลือกทานด้วยนะคะ ก็คือสามารถสั่งทานได้เพิ่ม จะเป็นพวกเบรคฟาสต์นะคะ พวกไข่ดาว ไส้กรอกอะไรแบบนี้นะคะ สามารถสั่งเป็นจานมาทานได้เลย แล้วก็จะมีข้าวแห้ง จานนี้คือดีมาก ข้าวแห้ง แล้วก็มีเป็นพวกข้าวต้มด้วยนะคะ ตรงนี้อ่ะ ถ้าไม่อิ่มอ่ะ สามารถสั่ง สั่งเพิ่มได้นะคะทุกคน โดยรวมแล้วที่นี่ก็คืออาหารโอเคเลยค่ะ สดสะอาดนะคะ รสชาติก็โอเคเลย ถ้าเกิดใครกำลังมองหาที่พักอยู่นะคะ ก็ลองเอาที่นี่เป็นตัวเลือกนะคะ ที่พักดี แล้วก็อาหารอร่อยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย